พี่น้องกลับมาบูชาผ้าไตรอีกนะครับมาว่าคนละมือเลยเด้คนละมือพ่อพ่อคนละปีพร้อมดังนั้นถือว่าเป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีมะเสง ที่สิมาฮอดนะครับ สิ่งเก่าๆสิ่งบดีเฮาทิมไว้เอามาเอาสิ่งดีๆนะครับต้อนรับสิ่งใหม่ๆในช่วงของวันขึ้นปีใหม่นะครับ นอกจาก นี่แล้วนะครับทางวัดเฮากับบ่ได้มีอีหยังเป็นสิ่งตอบแทนนอกจากคำอวยพรนะครับพี่น้องที่ได้ร่วมเดินทางมาร่วมมาบุญเมื่อนี้นะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกทุกประการขอให้มีแต่ความเจริญเจริญเจริญด้วยอายุเจริญด้วยวรรณะเจริญด้วยสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกทุกประการ นะครับอีพ่ออีแม่เฮาก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพร่มไทรแก่ลูกแก่เต้าแก่หลานนะครับเออให้เลยร้อยปีซะก่อนจังป่วยเพิ่นว่านะครับขั้นบ่ฮอดร้อยปีอย่าป่วยอย่าอายเพิ่นนะครับให้อีแม่เฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้อีพ่อเฮาหายจาก มีโรคมีภัยก็ขอให้หายดีวันดีคืนนะครับผู้ปรารถนาโชคลาภก็ขอให้มีแต่ความร่ำความรวยนะครับผู้ที่เดินทางไปไกลมาไกลก็ขอให้เดินทางอยู่รอดปลอดภัย นะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้มีเงินแสนไหลเข้ากระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึง นะครับฮะ เออ นอนตื่นเงินเสียอันนี้แสดงว่าผัวรักนะฮะสัน ฮะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับตอนนี้ทาง คณะกรรมการนะครับก็รอต้อนรับครับสู่พี่น้องเพราะว่าจะเป็นในส่วนของตักบาตรร้อยแปดคณะทาง กรรมการกองสอยดาวนะครับมีตะพูงามๆไว้คอยต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับบริการ เพียงบัตรละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ เฮ็ดบุญสอยดาวเสร็จแล้วย่างเถิบมาทางพี่บัดนี้ก่อนที่สิไปฮอดหมอลำมาบูชาพระไตร บูชาผ้าไตรดอกไม้ธูปเทียนเพื่อน้อมจิตน้อมใจถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาน้อมบูชาแด่คุณพระพุทธน้อมบูชาแด่คุณพระธรรม น้อมนำถวายแด่คุณพระสงฆ์ประคองผ้าไตรตั้งจิตอธิษฐานคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา เสร็จแล้วประคองผ้าไตรเดินเข้าไปในลานธรรมลานอุโบสถเวียนสามรอบนะครับแล้วน้อมจิตน้อมใจถวายหย่อนลงยังหลุมสะดือนะครับลูกเอกกลางอุโบสถเป็นอันเสร็จพิธีในการทำบุญนะครับ อันนี้คือจุดทำบุญจุดแรกจุดสองจุดสามอาจจะไปสอยดาวก้อนแล้วมาผ่าไตผ่าไตเสร็จแล้วเวียนสามรอบไม่สวรรค์จบเสร็จแล้วจะไปเบิ่งหมอลำนี่ครบสเต็ปเลยเมื่อเนี่ยนะครับเออได้ร่วมรุ่นโซ่เออได้มาร่วมอิ่มบุญทั้งจิตทั้งใจและสุดท้ายไปอิ่มบุญทั้งตาคือการดูหมอลำเมื่อนี้หมอลำเขาจ้างมาให้พี่น้องเขาเบิ่งฟรีเมื่อนี้แกงละครมืออื่นหมอลำซิ่งวันที่สองเป็นหนูพานวิเศษศิลป์วันที่สามกับหมอลำซิ่งและวันที่สี่คือวันสุดท้ายคือวันที่เราจะได้ร่วมกันตัดหวายยกนิมิตพิธีกสิมีตั้งแต่ตอนเช้านะครับโดยพระเดชพระคุณพระธรรมขอไปครับพระพรหมวชิรคุณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเพิ่นสิได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานในพิธีแสดงพระธรรมเทศนาในช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป แต่พี่น้องเฮาสิได้ร่วมตัดไว้ในช่วงบ่ายโมงนะครับคณะสงฆ์ทั้งมวลก็จะได้ประกอบพิธีในการผูกพันธสีมาเอิ้นว่าสวดนะครับ ในภาคเช้าแต่ว่าภาคบ่ายนะครับเฮาก็สิได้รับมอบมีดจากพระเดชพระคุณพระราชวัชรวิสุทธิ์นะครับทางเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพครับจะได้รับมอบมีดนะครับเพื่อไปตัดไว้พร้อมกันในช่วงบ่ายนี่คือกำหนดการคร่าวๆในวันที่สี่รวมไปถึงหกวันนี้ที่เราจะได้ร่วมกันร่วมทำบุญสะสมวันละนิดเฮ็ดทุกมือหกมือนะครับเออได้บุญทั้งหกวันนะครับประมาณว่าเฮ็ดมือแรกมือสองโอ้ยไปเฮ็ดแล้วว่านี่เฮ็ดอีกก็ได้เฮ็ดมือละสามเที่ยแห้งดีเฮ็ดครบทุกมือแห้งได้บุญหลายนะครับเป็นการเพิ่มบุญเพิ่มบารมีเพิ่มโชคเพิ่มลาภให้เจ้าของนะครับมื้อนี้อาจสิมาสอยดาวเออมื้ออื่นอาจสิมาบูชาผ้าไตรมื้อต่อไปอาจสิมาผ้าป่าลอยฟ้ามื้อต่อไปอาจสิมาซื้อที่ดินถวายวัดก็ได้นะครับเออเฮ็ดมือละอย่างมือละอย่างมือละอย่างไปได้บุญคือกัน นะครับ
ทำบุญสอยดาวการกุศลกับพวกเราได้ที่บูธตรงข้ามโบสถ์ได้เลยนะคะ บัตรละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ บัตรละ ยี่สิบ บาท ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ห้า บัตร หนึ่งร้อย บาท ห้า บัตร หนึ่งร้อย บาท เชิญชวนนะคะ ของรางวัลเล็กใหญ่กำลังทยอยออกตามๆกันไปค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ พี่ๆน้องๆเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ เรียนเชิญที่บูธสอยดาวการกุ กุศลตรงข้ามโบสถ์ได้เลยค่ะ ร่วมสอยดาวการกุศลได้ที่บูธตรงนี้เลยนะคะ ของรางวัลชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กกำลังออกเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็พัดลมก็ออกแล้วนะคะสามตัวด้วยกันนะคะ เตียงอีกห้าเตียงนะคะเรียนเชิญทุกท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมทำบุญสอยดาวการกุศลกับพวกเราได้ที่กองอำนวยการทางด้านตรงข้ามโบสถ์ได้เลยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาเด้ออีพออีเมรางวัลใหญ่กำลังออกเด้อค่ะเด้อดึกๆนี่ล่ะรางวัลกำลังออกดี เรียนเชิญนะคะ บัตรละยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
งานของเขาอ่านคือเพิ่นบ่ได้นะดิ แล้วก็อยากอ่านชม อนุโมทนานะครับอันนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเฮานะครับได้ร่วมอนุโมทนาสำหรับเจ้าภาพนะครับลูกบริวารที่มีมาเพิ่มเติมตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับลูกที่สองร้อยสามนะครับคุณแม่ทองย้อยชมพูนุชนะครับหนึ่งลูกคุณแม่ยุพินพลนามอินหนึ่งลูกนะครับ ลูกที่สองศูนย์ห้าคุณพัชรินน้อยเกิดมีพร้อมคุณดวงเดือนคำพิทูลนะครับนี่หนึ่งลูกลูกที่สองศูนย์หกคุณเกศรบรรเรืองทองพร้อมครอบครัวนะครับ คุณเกศรนี่เห็นมาสองลูกคือลูกที่สองศูนย์หกและสองศูนย์ขอไปครับสองศูนย์หกคุณเกศรสองศูนย์เจ็ดคุณดวงสมรบรรเรืองทองพร้อมครอบครัวนะครับ สองศูนย์แปดคุณประสงค์ศักดิ์ ถิ่นฐานพร้อมครอบครัวนะครับ สองศูนย์เก้าคุณรัชนีสิทธิชาคำพร้อมครอบครัวนะครับลูกที่สองหนึ่งศูนย์นะครับ คุณไพรศรีศรีปัญญาคุณสุภรัตน์อินทรเพชรคุณพิมยาดาธนโชคธีรพงศ์นะครับ สามพันบาทหนึ่งลูกนะครับลูกที่สองร้อยสิบเอ็ด สองหนึ่งหนึ่งคุณทิพยากรทัดมาลาเด็กชายพงศกรทัดมาลานางสาวรัตติการชาวเวียงดาราดาราออโต้อาร์ตนะครับ สามพันบาทอันนี้คือรายนามเจ้าภาพเพิ่มเติมที่แสดงความจำนงนะครับในการจองเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกบริวารทั้งหนึ่งร้อยแปดลูกแต่ว่าตอนนี้ทะลุมาถึงสองหนึ่งหนึ่งตอนนี้ล่อเจ้าภาพลูกที่สองหนึ่งสองเลขกำลังงามนะครับดังนั้นพี่น้องผู้ใดที่สนใจครับขอเรียนเชิญครับแจ้งซื้อนะครับไว้ที่กองอำนวยการนะครับ ทางเจ้าที่จะได้เขียนชื่อเสียงเรียงนาม ไว้ออกใบอนุโมทนารวมไปถึงพี่น้องที่จะร่วมซื้อดินถวายวัดนะครับขออนุญาตเชิญครับบูชาพระไตรตามกำลังศรัทธาปัจจัยหย่อนลงในตู้เลยนะครับสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทได้หมดแม่นะครับหย่อนเลยนะครับอนุโมทนากับทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้เดินทางมาร่วมบุญกับพี่น้องบ้านโคกผักหวานพี่น้องวัดสระแก้วนะครับประคองพระไตร ข้างในโบสถ์เลยครับเวียนสามรอบก็ได้นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับ บูชาพระไตรตามกำลังศรัทธานะครับจะมาเป็นครอบครัวก็ได้นะครับยกครอบครัวแล้วใส่ปัจจัย ครั้งเดียวก็ได้นะครับหรือจะหย่อนคนละใบยิ่งดีนะครับอนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ผ่านเข้ามาเสียนกองสอยดาวแวะสอยดาวให้เพิ่นสักก่อนแวะสอยดาวเสร็จแล้วจังมาผ่าไต ไปผ่าไตเสร็จแล้วนะครับจังไปผ่าป่าลอยฟ้าลอยฟ้าเสร็จแล้วเข้าไปในโบสถ์ถวายผ้าไตรเสร็จแล้วจังไปเบิ่งหมอลำเอออันนี้มันจะเป็นสันเทปที่เฮาได้ว่างไว้ได้เนี่ย <laughs> ห้ามลัดขั้นตอนนี่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับพี่น้องเฮานะครับที่เพิ่งเดินทางมาฮอด
ค่ะขอประชาสัมพันธ์จากกองสอยดาวนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมทำบุญสอยดาวการกุศลกับพวกเราได้ที่บูธตรงข้ามโบสถ์ได้เลยนะคะ บัตรละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ บัตรละ ยี่สิบ บาท ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ห้า บาท หนึ่งร้อย บาท ห้า บาท หนึ่งร้อย บาท เชิญชวนนะคะ ของรางวัลเล็กใหญ่กำลังทยอยออกตามๆกันไปค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ พี่ๆน้องๆเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ เรียนเชิญที่บูธสอยดาวการกุศลตรงข้ามโบสถ์ได้เลยค่ะ ร่วมสอยดาวการกุศลได้ที่บูธตรงนี้เลยนะคะ ของรางวัลชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กกำลังออกเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็พัดลมก็ออกแล้วนะคะสามตัวด้วยกันนะคะ เตียงอีกห้าเตียงนะคะ เรียนเชิญทุกท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมทำบุญสอยดาวการกุศลกับพวกเราได้ที่กองอำนวยการทางด้านตรงข้ามโบสถ์ได้เลยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาเด้ออีพออีเมรางวัลใหญ่กำลังออกเด้อค่ะ เด้อดึกๆนี่ล่ะรางวัลกำลังออกดี เรียนเชิญนะคะ บัตรละยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ สัมพันธ์จากกองสอยดาวนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมทำบุญสอยดาวการกุศลกับพวกเราได้ที่บูธตรงข้ามโบสถ์ได้เลยนะคะ บัตรละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ บัตรละ ยี่สิบ บาท ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ห้า บาท หนึ่งร้อย บาท ห้า บาท หนึ่งร้อย บาท เชิญชวนนะคะ ของรางวัลเล็กใหญ่กำลังทยอยออกตามๆกันไปค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ พี่ๆน้องๆเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ เรียนเชิญที่บูธสอยดาวการกุศลตรงข้ามโบสถ์ได้เลยค่ะ ร่วมสอยดาวการกุศลได้ที่บูธตรงนี้เลยนะคะ ของรางวัลชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กกำลังออกเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็พัดลมก็ออกแล้วนะคะสามตัวด้วยกันนะคะ เตียงอีกห้าเตียงนะคะเรียนเชิญทุกท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะร่วมทำบุญสอยดาวการกุศลกับพวกเราได้ที่กองอำนวยการทางด้านตรงข้ามโบสถ์ได้เลยนะคะ
ไข่ปิ้งไม้จักบาทครับ เอาสองไม้ เอาร้อนร้อนนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาเลยที่
เเราไม่ได้กำหนดราคานะครับตามกำลังศรัทธาของพี่น้องนะครับห้าบาทสิบบาทก็เป็นบุญนะครับปัจจัยหย่อนลงในตู้ครับประคองผ้าไตรนะครับแล้วก็ประคองนะครับเข้าไปถวายบริเวณด้านในอุโบสถเดินสามรอบนะครับหรือหนึ่งรอบนะครับ ตามอัธยาศัยของพี่น้องนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะมีปัญหาในด้านเข้าบดีนะครับอีพ่ออีแม่เฮ้านะครับอาจจะว่าโอ้โบสถ์กำลังไงโซสีสามรอบพอดีแม่กับเมื่อยพอดีนะครับอาจจะประคองปัจจัยแล้วขึ้นไปถวายด้านในอุโบสถเลยก็ได้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับอนุโมทนา กับ ดรณัฐกิจชัยจินดานะครับผู้อุนะครับและ ณัฐวิทย์นะครับรุ่งโรจน์นะครับคู่ รวมเป็นเงินห้าร้อยบาทสาธุข่อยอ่านตัวหนังสือเจ้าบ่ออกเจ้าหัวกามาเจ้าไปหาของปีใหม่มาให้ข่อย จวดเทเดียว <laughs> อ่า ครับ คุณพ่อธงชัยจะซื้อที่ดินกี่ตารางเมตรครับผม เมื่อนี้นะครับสาธุคุณพ่อมีความประสงค์สิเป็นสปอนเองก่อนเป็นเจ้าภาพโคโสกครับผม โอ้สิ ฮะ เอาวัดได้ตอนเนี่ย นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับพี่น้องที่เพิ่งเดินทางเข้ามานะครับ ร่วมบูชาผ้าไตรนะครับหรือจะสอยดาวการกุศลเพื่อร่วมลุ้นรางวัลนะครับเรามีของรางวัลมากมายนะครับหรือสิซื้อที่ดินถวายวัดรวมไปถึงนะครับสิเป็นเจ้าภาพ